สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดีพบกับ LT Vision ดอนทรายมงคล เมืองหลวงพระบาง สายน้ำโขงกับการเปลี่ยนแปลง เมื่อปลายปี 2564 ครับ ทางการนครหลวงพระบาง ร่วมกับภาคเอกชน ได้ฟื้นฟูดอนทรายกลางแม่น้ำโขง ฝั่งบ้านเชียงแมน เมืองจอมเพชร ซึ่งตรงข้ามกับแขวงหลวงพระบาง ในอดีตครับหน้าแล้งน้ำโขงแห้งจะเกิดดอนทรายฝั่งบ้านเชียงแมน เรียกว่าดอนทรายมงคล ช่วงบุญปีใหม่ลาว หรือสงกรานต์ชาวบ้านหลวงพระบางจะมารวมตัวกันทำกิจกรรมก่อกองทรายที่ดอนทรายแห่งนี้ 2-3 ปีที่ผ่านมาครับช่วงเดือนเมษายน กระแสน้ำโขงมีการเปลี่ยนแปลงทำให้ดอนทรายหายไป องค์การจัดตั้งนครหลวงพระบาง จึงปรึกษากับบริษัทก่อสร้างเขื่อนหลวงพระบาง ให้ช่วยฟื้นฟูดอนทรายมงคล และก่อนวันสิ้นปี ภาคเอกชนได้นำเรือบรรทุกทรายมาถมที่บริเวณริมฝั่ง ด้านบ้านเชียงแมน เพื่อให้เกิดดอนทรายมงคล เพื่อทำกิจกรรมก่อกองทรายในบุญปีใหม่ลาว แล้วพบกับ LT Vision
กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจ
ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายด
ให้กันี แน่เด้อ